2 3เริ่มจับเวลานะครับเราจะปิดเว้นที่อุณหภูมิประมาณ106องศานะครับเวลาก็ เดี๋ยวดูกันอีกทีว่ามันถึง106ตอนนาทีที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าแบบนี้เนี่ยคำว่า time กี่นาทีนะครับคำว่า time คืออะไร
เส้นเล็กเนาะ มองแทบไม่เห็นเส้นเลย
คำว่า time เป็นเวลาตั้งแต่เริ่มเปิดไอ้น้ำจนถึงอุณหภูมิฆ่าเชื้อคำว่า time ไม่ใช่เวลาเริ่มตั้งแต่เปิดไอ้น้ำจนถึงเวลาที่ปิดเว้นอันนั้นไม่ใช่นะครับนั่นเป็นตารางไล่อากาศเฉยๆแต่คำว่า time ก็คือเริ่มจับตั้งแต่เปิดไอ้น้ำเข้าเครื่องจนถึงอุณหภูมิถึง
จับเวลา
ที่เราต้องการฆ่าเชื้อ อย่างเช่นรอบนี้เนี่ยเราจะฆ่าเชื้อที่118นะครับเดี๋ยวเราดูว่าตอนนี้เริ่มเปิดไอ้น้ำแล้วนะครับใช้เวลากี่นาทีอุณหภูมิถึง118ถึงแล้วอุณหภูมิต้องนิ่งด้วยนะ ถ้ายังไม่นิ่งเรายังไม่จับเวลานะครับ